และนอกเหนือจากนั้นนะครับถ้าคุณไม่กล้าเรียกถ้าคุณตามการทรงนำของพระพระวิญญาณดีๆ พระองค์จะนำคุณให้เรียกแบบนั้นโรมบทที่แปด ข้อที่สิบห้าเห็นว่าท่านไม่ได้รับน้ำใจหรือวิญญาณทาสซึ่งทำให้ตกในความกลัวอีกแต่ท่านได้รับพระวิญญาณผู้ทรงให้เป็นบุตรของพระเจ้า พระวิญญาณให้คุณเป็นบุตรของพระเจ้าแต่ไม่จบแค่นั้นนะครับ พระวิญญาณให้อะไรอีกให้เราทั้งหลายร้องเรียกพระเจ้าว่า อับบาคือพระบิดา อับบา คือ คำที่เด็ก ทารก ที่เริ่มหัดพูดเรียกพ่อของตัวเองคนจีนก็มีเนี่ยเรียกอาปา ใช่ไหม อ่า คุณกล้าเรียกพระเจ้าด้วยคำแบบนั้นไหม หลายคนโอ้ยไม่ได้ไม่ได้ถ้าเราเป็นผู้เชื่อมานานๆเราต้อง เราต้องเรียกว่าพระบิดาบางคนใช้คำว่าพระบิดามหาราช เพราะกลัวว่าเดี๋ยวจะหลู่เกียรติเกินไปแต่ไม่ว่าใครจะเรียกพระองค์ว่าอะไรผมจะเรียกพระองค์ว่าพ่อ เอเมน เอาละพระองค์เป็นพระบิดามาตลอดในพันธสัญญาเดิมและพระองค์เป็นพระบิดาในพันธสัญญาใหม่และผมอยากให้คุณได้รู้ว่าพระองค์ต้องการเป็นพ่อในชีวิตของคุณ ขอพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับพระองค์เป็นพระบิดาในพันธสัญญาเดิมพระองค์เป็นพระบิดาในพันธสัญญาใหม่และพระองค์ต้องการเป็นพระบิดาหรือพ่อในชีวิตจริงชีวิตประจำวันของคุณ บอกคนข้างๆนะครับ พระเจ้าเป็นพ่อในชีวิตของคุณ เอาล่ะพระองค์ไม่ได้บอกว่าเราเราเป็นพ่อแล้วนะจากนั้นเจ้าไปเอาตัวรอดเราเองทุกเมื่อพระเจ้าตรัสว่าเราเป็นสิ่งใด พระองค์จะทำสิ่งนั้น ก่อนที่พระองค์จะรักษาพระองค์ได้เปิดเผยพระนามพระองค์เองก่อนพระองค์บอกว่าเราคือแพทย์ผู้รักษาเจ้าแล้วพระองค์จึงได้รักษา พระองค์ได้เปิดเผยพระองค์เองด้วยพระนามต่างๆในพันธสัญญาเดิม เมื่อพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นผู้จัดเตรียมพระองค์ก็จัดเตรียม เมื่อพระองค์บอกพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ช่วยกู้เราให้รอดพระองค์ก็กู้เราให้รอดและเมื่อพระองค์ตรัสว่านามของเราที่แท้จริงนามนิรันดร์คือคำว่าพ่อพระองค์ต้องการจะเป็นพ่อในชีวิตของคุณด้วย เอเมนเราจะยอมให้พระองค์เป็นพ่อของเราไหม ยอห์นบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่และยี่สิบเจ็ดนะครับ พระเยซูได้ตรัสไว้ว่าในวันนั้นท่านจะไม่ถามอะไรเราอีก หลายคนคิดว่าถ้าเราจะไปหาพระเจ้าเราจะต้องไปหาคนที่ใกล้ชิดกับพระเจ้า ในสมัยนั้นนะครับพระเยซูขอสิ่งใดพระองค์ได้สิ่งนั้น แล้วหลายคนคิดว่าโอ้ถ้าเราอยากจะได้อะไรเราต้องไปหาพระเยซูแต่พระเยซูบอกว่าในวันนั้นจะมาถึง ท่านจะไม่มาถามอะไรเราอีกเราบอกความจริงกับท่านทั้งหลายว่าถ้าท่านขอสิ่งใดคราวนี้ใครขอแล้วครับ คุณเอง ถ้าท่านขอสิ่งใดจากพระบิดาพระองค์จะประทานสิ่งนั้นให้แก่ท่านในนามของเราอะไรคือสาเหตุ ที่พระเจ้าให้แก่คุณเหมือนกับที่พระองค์ทรงให้แก่พระเยซู ฮะ ข้อยี่สิบสี่แม้จนบัดนี้ท่านยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเราจงขอเถิดเราจะได้เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีอย่างเต็มเปี่ยม นี่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่พระเจ้าอยากให้คุณอธิษฐานแล้วได้เพราะพระองค์อยากเห็นคุณชื่นชมยินดี อย่างเต็ม เปี่ยมอะไรที่เต็มเปี่ยมมันแสดงออกมาภายนอก หน้าของคนชื่นชมยินดีเป็นอย่างนี้ไหมพอเดินมาโบสถ์ มาแล้วก็มาจับผิด แล้วใครถามเฮ้ยทำไมทำหน้าแบบเฮ้ยฉันกำลังสังเกตวิญญาณอยู่ แน่คนนั้นอ่ะคนนั้นอ่ะมีมีรากขมขื่น คนเนี้ยคนนี้มีรากขมขื่น เราต้องขับผีออกสักสี่แปด สี่สิบแปดตัว แผ่นดินของพระเจ้าเป็นเรื่องของความ ชอบธรรม สันติสุขและความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์บรรยากาศในคริสตจักรคุณเต็มไปด้วยสามสิ่งนี้ ความชอบธรรม สันติสุข ความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเมนและนี่คือสิ่งที่เราสร้างตลอดมาและเราสร้างผ่านความเชื่อในพระวจนะของพระองค์ขอบคุณพระเจ้านะครับมาทีไรเราก็มีสันติสุขทุกทีมาทีไรเราก็ชื่นชมยินดีกลับไปบ้านทุกทีเอเมน บางคนเนี่ยขนาดมาโบสถ์เนี่ยผมยุ่งมาเลยนะครับแต่ขากลับนี่เรียบแป้ง บางคนหน้ายับมาโบสถ์เลยนะครับแต่ขากลับ หน้าเรียบ เห็นไหม อะไรคือสาเหตุที่พระเยซูบอกว่านี่ไม่ต้องมาดูเรานะ วันนี้เจ้าคงคิดว่าเราเป็นคนที่ที่พิเศษ เพราะเราขอสิ่งใดพระเจ้าก็ให้พระบิดาก็ให้แต่เราจะบอกแก่ท่านว่าในวันนั้นจะมาถึงที่ท่านจะขอเอง แล้วท่านจะได้อย่างที่เราได้เป๊ะเลยสาเหตุเพราะอะไรอยู่ในข้อยี่สิบเจ็ด เพราะว่าพระบิดาเองก็ทรงรักท่านทั้งหลายเพราะท่านรักเราและเชื่อว่าเรามาจากพระบิดาเพราะอะไรครับเพราะพระบิดาก็รักท่านทั้งหลายภาษาชาวบ้านเลยนะครับ เราจะบอกให้รู้นะ ต่อไปเนี่ยอยากจะขอพ่อ ไม่ต้องมาถามเรา ขอเอง ขอในนามเรา ขอแล้วจะได้พอได้แล้วจะดีใจ แล้วรู้ไหมว่าทำไมถึงได้ เพราะพ่อรักท่าน เหมือนกัน ตรงนี้บอกให้รู้ว่าพระเจ้ารักเราเท่ากับที่รัก พระเยซู น้อยกว่าไหมไม่ถ้าน้อยกว่าพระเยซูบอกเอ้ยสิทธินี้มีให้สำหรับเราพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้าแม่เจ้าคิดยังไงจะไปขออะไรกับพระองค์ก็ได้ ถ้าพระบุตรขอทุกสิ่งได้คุณก็ขอทุกสิ่งได้ เอเมน เอเมนไหมครับ หลายคนบอกว่าโอ้ยฉันชีวิตไม่เอาอะไรมาก ฉันขอแค่เงินเดือนเดือนละ สามพันห้าร้อย ฉันมีข้าวแกงกินทุกมื้อก็ดีละนี่คือความเห็นแก่ตัว เพราะเมื่อคุณมีรายได้เดือนละ สามพันห้าร้อย หลังจากที่ตัดทุกอย่างใช้หมดเรียบร้อยคุณเหลือศูนย์บาทปลายเดือนคุณมีอะไรถวายให้กับแผ่นดินของพระเจ้าบ้าง ถ้าคุณรู้จักพระเจ้า คุณจะรู้ว่าพระองค์ต้องการให้คุณมีอย่าง ครบบริบูรณ์พระเยซูได้บอกว่าจงขอแล้วจะได้เพราะอะไรถึงจะได้เพราะพระบิดารักคุณ เอเมน รักแค่ไหนขอบคุณที่แย่งกันถามขึ้นมายอห์นบทที่สิบเจ็ดนะครับ ข้อที่ยี่สิบ และยี่สิบสาม พระเยซูได้อธิษฐาน ไม่เพียงแต่อธิษฐานเผื่อสาวก ในเวลานั้นแต่พระองค์ทรงอธิษฐานเผื่อคุณด้วย บอกคนข้างๆนะครับ พระเยซูอธิษฐานเผื่อคุณรู้ไหม มีใครรู้บ้างว่าเมื่อพระเยซูอธิษฐานพระองค์ได้สิ่งที่พระองค์อธิษฐานถ้าคุณเชื่อว่านี่คือคำอธิษฐานที่พระเยซูอธิษฐานเพื่อคุณและคุณจะเชื่อตามนั้นชีวิตคุณจะเป็นไปตามข้อนี้ด้วย ในข้อที่ ยี่สิบนะฮะข้าพระองค์มิได้อธิษฐานเพื่อคนเหล่านี้พวกเดียวแต่เพื่อคนทั้งปวงที่วางใจในข้าพระองค์เพราะถ้อยคำของเขา วันนี้เราคือหนึ่งในคนทั้งปวงที่วางใจพระเยซูใช่ไหม ข้อยี่สิบสามพระองค์อธิษฐานเพื่ออะไรครับ ดูท้ายข้อเพื่อโลกจะได้รู้ว่าพระองค์ทรงใช้ข้าพระองค์มาและพระองค์ทรงรักเขา เหมือนดังที่พระองค์ทรงรักข้าพระองค์พระเยซูอธิษฐานขอให้ทั้งโลกได้รู้ว่าพระบิดาทรงรัก เขา คนที่วางใจในพระองค์เหมือนดังที่รัก พระองค์เอง ถ้าคุณยืนอยู่ตรงนี้ พระเยซูยืนอยู่ตรงนี้พระบิดาอยู่เบื้องหน้า แววตาที่พระองค์มองไปที่พระเยซูกับที่คุณจะไม่ต่างกัน ความรักที่พระองค์ทรงมีให้กับพระเยซูกับที่ให้กับคุณ จะไม่ต่างกัน พระองค์รักคุณขนาดไหน ขณะที่คุณอยู่บนโลกนี้เต็มไปด้วยความบาป พระเจ้าทราบอยู่แล้วว่าคุณจะมาเกิดปีไหนคศอะไร พระองค์ได้ตรัสกับพระเยซูล่วงหน้า เรารักเขามาก เจ้าไปตายแทนเขาได้ไหม และพระเยซูรักคุณขนาดนั้นพระเยซูตอบตกลง ลูกก็รักเขามากเหมือนกัน ลูกจะไปตายเพื่อเขา พระเยซูรักคุณด้วยความรักที่พระเจ้ารักพระองค์ พระบิดาเจ้าทรงรักคุณด้วยความรักที่พระองค์รักพระบุตร และพระองค์ต้องการให้เราได้รู้ว่าเนี่ย ตอนนี้พระองค์ต้องการให้เรา